บนโลกอินเทอร์เน็ตที่เราเล่นกันนั้นครับมันก็เต็มไปด้วยข่าวสารแปลกๆต่างๆนานาและตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราคงได้ยินเรื่องแปลกๆกันมาเยอะใช่ไหมครับบางเรื่องก็ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิงบางเรื่องก็บันเทิงเหมือนกันครับแต่เป็นเรื่องจริงโดยที่คนอ่านนะครับไม่ระแคะระคายกันบ้างเลย แต่ส่วนมากที่เราได้ยินกันมาล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับบางเรื่องพออ่านไปแล้วก็หลอนใช่เล่นบางเรื่องก็เป็นที่น่าขยะแขยงแต่ส่วนมากนั้นจะเป็นข่าวที่เขาลือกันซะมากกว่านะครับโดยที่ไม่ทราบความเป็นจริงเพราะงั้นวันนี้เราไปดูเรื่องเล่าสุดกาวบนอินเทอร์เน็ตแต่กลายมาเป็นเรื่องจริงกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง เรามาเริ่มกันที่เรื่องฆาตกรบนหลังรถกันเลยดีกว่านะครับโดยเรื่องเล่าดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับคนที่ชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านหรือไปเที่ยวที่ไกลๆนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องดังแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอยู่บ่อยๆในเว็บบอร์ดฝรั่งโดยเว็บ Reddit นั่นเองโดยตำนานเล่ากันไว้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขับรถกลับบ้านตัวคนเดียวในตอนดึกๆครับ และในตอนนั้นเองเธอก็รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนกับมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เธอกำลังขับรถกลับบ้าน เมื่อขับผ่านไปเป็นระยะเวลาหนึ่งจู่ๆก็มีคนแปลกหน้านะครับพยายามขับไล่บี้เธออย่างเมามันแหละในขณะนั้นก็ยังพยายามบีบแตรไล่นะครับท้ายที่สุดแล้วนั้นชายปริศนาคนดังกล่าวก็ตัดสินใจพุ่งชนรถเธอครับอย่างจังเลย ในภายหลังจากที่ชนเสร็จแล้วนะครับชายปริศนาที่เป็นคู่กรณีพยายามโบกมือเรียกครับและพยายามเตือนว่ามีอะไรอยู่เบาะหลังรถของเธอ ก่อนที่เธอจะหันกลับไปดูก็ตกอกตกใจสุดๆนะครับเพราะว่ามันมีชายแปลกหน้าที่แอบขึ้นรถของเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัวอะไรทั้งสิ้นครับซึ่งนับว่าเนียนเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับการเป็น stalker มืออาชีพ โดยเรื่องดังกล่าวถูกเขียนขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิงคล้ายๆกับเรื่องหลอนก่อนนอนนะครับแต่จะมีใครรู้ไหมล่ะครับว่าเรื่องทั้งหมดนะครับจะกลายมาเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี 1968 จริงๆครับในประเทศสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ในตอนที่เธอถูกชนท้ายนะครับทำให้คนร้ายเสียจังหวะในการเชือดคอปาดลูกกระเดือกสุดท้ายนั้นเธอก็สามารถรอดชีวิตมาได้ด้วยชายปริศนาและในบางเวอร์ชันนั้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเก่าๆนะครับที่ตัวผู้หญิงถูกเตือนจากเด็กปั๊มให้ออกจากรถนะครับว่าไม่ปลอดภัยแต่หญิงสาวคิดว่าเด็กปั๊มจะดักตบเธอนะครับก็เลยไม่ฟังคำเตือนใดๆทั้งสิ้นสุดท้ายนั้นก็สามารถรอดมาได้เพราะเด็กปั๊มขี่มอเตอร์ไซค์ไปช่วยชีวิตไว้นะครับ นอกจากคนร้ายที่แอบขึ้นมาเบาะหลังโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ยังมีนักโบกรถในตำนานเช่นกันครับ โดยเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นมานานแล้วเหมือนกันนะครับนานจนลืมไปแล้วและยังเชื่อว่ามีอยู่ทุกที่บนโลกเรานี่แหละ เรื่องของนักโบกรถที่หายไปนะครับมันเป็นตำนานพื้นเมืองของหลายๆพื้นที่ประเทศไทยก็อาจจะมีนะครับในบางที่อาจจะเป็นผีซะมากกว่าโดยเรื่องทั้งหมดมีอยู่ว่า มันมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังขับรถกลับบ้านในตอนกลางคืนเหมือนเรื่องที่แล้วนั่นแหละ หลังจากที่ชายคนนี้เลิกงาน ในขณะที่เขากำลังมุ่งหน้ากลับบ้านอยู่นั้นครับ ชายคนนี้ก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวที่กำลังโบกรถอยู่ข้างทาง ในไม่ช้าชายคนนี้ก็จอดรับเธอขึ้นมาเพื่อไปส่ง แต่แทนที่หญิงสาวคนนี้จะนั่งข้างหน้านะครับ เธอกลับเลือกที่จะนั่งตรงเบาะข้างหลังแทน และเมื่อถามว่าจะไปไหนไปส่งบขสไหมจ๊ะน้องสาว หญิงสาวคนนี้กลับตอบว่าไปส่งที่ป่าช้าได้ไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม ในไม่ช้าหลังจากที่ชายรับเธอขึ้นมาก็เกิดอาการหลอนประสาทแดกนะครับ ขับเข้าไปในป่าช้าเฉยเลย โดยสิ่งที่เกิดขึ้นมามีหลากหลายทั่วโลกนะครับ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหลาย ๆ ทศวรรษที่ผ่านมา ในสหรัฐอเมริกาก็มีตำนานดังกล่าวเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งด้วยกันครับ เช่นกรณีแมรี่คืนชีพแห่งสุสานคืนชีพในรัฐอิลลินอยส์ส่วนที่ชิคาโกนั้นมีผู้หญิงสีผมบลอนด์นะครับ ตาสีฟ้าชอบออกมาโบกรถตอนดึกๆครับ หรืออาจจะเป็นประเทศใกล้เคียงกับบ้านเราอย่างประเทศฟิลิปปินส์นะครับที่จะมีหญิงสาวนักวอลเลย์ออกมาเต้นนะครับ หรือกรุงมะนิลาที่ผีสาวโผล่ออกมาพร้อมกับความชิบหาย สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเป็นประจำครับ จนชาวบ้านออกมาเตือนเรื่องคนแปลกหน้านะครับที่ชอบโผล่ออกมาลองของกันอยู่บ่อยๆ และยังห้ามใช้ถนนเส้นดังกล่าวตอนดึกๆด้วยนะจ๊ะ และถ้ามีความจำเป็นจริง ๆ ที่ต้องผ่านเส้นทางดังกล่าวนะครับ ก็ขออย่ามองกระจกหลังเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเห็นวิญญาณที่กำลังวิ่งไล่ล่าคุณก็เป็นได้ครับ ส่วนเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องที่คุณต้องชอบแน่นอนครับกับเรื่องเงิน พวกคุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินที่ใช้กันอยู่ทุกๆวันนี้โดนอะไรกันไปบ้างครับ สกุลเงินที่มีการปนเปื้อนมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาอย่าง US ดอลลาร์นะครับที่เขาพากันเชื่อว่าเงินสกุลดอลลาร์มีการปนเปื้อนมากกว่าเงินชนิดไหนบนโลกแน่นอนครับว่าสิ่งที่ปนเปื้อนนั้นก็หนีไม่พ้นเรื่องของยาเสพติดอย่างโคเคน ส่วนสาเหตุที่มีการปนเปื้อนนั้นเพราะว่าส่วนมากนะครับมาจากการติดต่อซื้อขายยาเสพติดนี่แหละครับ และถ้าหากมีคนใช้เงินดังกล่าวก็อาจจะทำให้เกิดอาการติดยาได้ครับประสาทหลอนอะไรแบบนี้ ก่อนที่มันจะตามมาด้วยโรคร้ายๆ แต่ที่อย่างไรก็ตามนะครับตำนานเมืองดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นมาภายในปี 2008 จริง ๆ เมื่อมันมีผลวิจัยที่แน่นอนเกี่ยวกับการใช้เงินปนเปื้อนยาเสพติดนะครับที่ใช้กันอยู่ตามบ้านทุกๆวันนี้แหละ และมันก็ยังมีมากกว่า 90% เลยทีเดียวเชียวพี่น้อง และการค้นพบดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามีการซื้อขายโคเคนจริงๆครับ แล้วก็พันดูดอะไรแบบนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เรื่องแบบนี้เลิกได้ก็เลิกครับ เลิกไม่ได้ผมมีขายครับ ซึ่งเขาใช้เงินดอลลาร์เนี่ยแหละครับ ซื้อกันสดๆนะครับ แล้วก็สูดปืดปาดนะครับ มันมีสิทธิ์ที่อาจจะทำให้คุณเสพติดได้นะครับ หากคุณสูดดมแบงค์และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีนะครับ ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังที่เกิดขึ้นจากระบบทางเดินหายใจ ถึงแม้ว่าเขาจะค้นพบเงินปนเปื้อนโคเคนนะครับแต่มันก็อยู่ในปริมาณที่น้อยเป็นอย่างมากแต่โดยทั่วไปแล้วธนบัตรเก่าๆที่ใช้กันระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้เช่นกันซึ่งอันตรายกว่าเงินปนเปื้อนโคเคนด้วยซ้ำครับภายในปี 2003 ที่ผ่านมาประเทศจีนเคยประสบปัญหาโรคระบาดชื่อว่าซาร์นะครับที่มันแพร่กระจายด้วยเงินก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับเพราะงั้นถ้าคุณกลัวก็เอามาให้ผมใช้ดีกว่านะครับพี่น้อง ส่วนเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องพัดลมแห่งความตายคุณจะเชื่อไหมครับพัดลมอาจจะทำให้คุณตายได้โดยการตกใส่หัวไม่ใช่แล้ว พัดลมแห่งความตายในที่นี้มันเป็นความเชื่อที่แพร่กันหลายอย่างมากนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตของประเทศเกาหลีใต้ที่เชื่อกันว่าหากคุณนอนเปิดพัดลมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะนอนหลับนะครับภายในห้องที่ปิดสนิทจะทำให้คุณตายเพราะขาดอากาศหายใจนั่นเอง และตัวที่ทำให้ออกซิเจนหายไปหมดนั่นก็คือพัดลมยังไงล่ะครับอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะครับไม่ใช่ผมแต่อย่างใดแน่นอนครับว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้วก็มันเป็นอย่างนี้นะครับทำให้พัดลมในประเทศเกาหลีใต้นะครับมีการติดตั้งสวิตช์ตั้งเวลาเอาไว้ครับ แต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมานะครับจะมีใครเชื่อไหมล่ะครับว่าเรื่องทั้งหมดจะกลายมาเป็นเรื่องจริงตายจริงๆเช่นกัน ทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคของประเทศเกาหลีใต้อย่างสคบประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับเขาก็ได้ออกมาแจ้งเตือนประชาชนพลเมืองบ้านตัวเองถึงความปลอดภัยนะครับว่าการหายใจไม่ออกของพัดลมไฟฟ้าหรือเครื่องปรับอากาศนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุหรืออุบัติเหตุที่พบอยู่บ่อยมากนะครับในช่วงหน้าร้อนเนื่องจากร่างกายเปิดรับพัดลมไฟฟ้าหรือเครื่องปรับอากาศมากเกินไปนะครับและพัดลมยังทำให้ออกซิเจนลดลงก่อนที่จะเกิดความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาซึ่งมันเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีปัญหาทางระบบทางเดินหายใจนะครับและในปี 2003 นะครับมีคนเสียชีวิตจากเรื่องดังกล่าวมากกว่า 20 คนด้วยกันครับส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นจากพัดลมไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศในขณะนอนหลับนะครับซึ่งการป้องกันเรื่องดังกล่าวนั้นก็ง่ายได้เป็นอย่างมากครับคือการตั้งเวลาหรือไม่ก็ปรับทิศทางพัดลมให้หมุนอยู่ตลอดเวลาถ้าพูดในภาษาบ้านๆคือเปิดแอร์จ่อๆนะครับก็หันไปเปิดทางอื่นบ้างถึงแม้ว่าเรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้นมาในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ตามนะครับที่มันจะมีฉลากคำเตือนเรื่องเปิดพัดลมแล้วจะทำให้คนตายได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ภายในประเทศอื่นๆกลับไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับมีแต่พัดลมตกใส่หัวเนี่ยแหละครับตุ๊บตายเลย ต่อมาก็เป็นเรื่องขนมครับคุณเคยคิดกันไหมครับว่าการที่กินขนมไปเยอะๆนั้นอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้เพราะเบาหวานแดกยังไงล่ะครับล้อเล่นครับมันก็จริงนั่นแหละ โดยเรื่องของเรื่องคือมันมีนักวางยาพิษในตำนานครับที่เขาพากันเล่าลือกันว่าชอบมีคนแปลกหน้าเอาขนมให้เด็กน้อยกินอยู่เป็นประจำครับบางอันก็ผสมยาพิษบางอันก็ผสมใบมีดโกนหรือเข็มฉีดยายาเสพติดก็แล้วแต่มันจะทะลึ่งทำกันนะครับโดยเฉพาะในวันฮาโลวีนนี่แหละครับที่มีข่าวอยู่เป็นประจำเลยที่เราเด็กน้อยมักจะท้องเสียขี้แตกขี้แตนเป็นพิเศษก็วันนี้แหละครับแต่ในความเป็นจริงนะครับเรื่องดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับและเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นในปี 1964 มันมีหลายกรณีเหมือนกันครับที่มีเหตุการณ์คล้ายๆกันกับตำนานขนมอาบยาพิษและมากกว่า 90 คนด้วยกัน เมื่อมีเด็กน้อยเอาขนมยัดเข้าปากจากชายแปลกหน้านะครับอาจจะทำให้เด็กที่กินเข้าไปนะครับเสียชีวิตหลังจากที่กิน ตัวอย่างในปี 1970 นะครับเด็กน้อยอายุ 5 ขวบจากเมืองดีทรอยต์ได้กินขนมผสมเฮโรอีนจากลุงของเขานั่นเองครับก่อนที่เด็กจะเกิดอาการโคม่าและเสียชีวิตลงหรือในกรณีที่เกิดขึ้นในปี 1974 นะครับเด็กอายุ 8 ขวบคนหนึ่งจากรัฐเท็กซัสเสียชีวิตหลังจากกินลูกอมผสมไซยาไนด์ครับต่อมาในภายหลังเจ้าหน้าที่ก็สืบพบความจริงเข้าให้ครับแท้จริงแล้วคนที่ให้เด็กกินขนมเข้าไปนั้นก็คือพ่อของเด็กเองที่ต้องการฆ่าลูกเพื่อหวังเอาเงินประกันชีวิตนั่นเองครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องสบู่จากศพครับ เรื่องนี้หลายๆคนอาจจะรู้แล้วเหมือนกันนะครับว่าสบู่ที่ทำมาจากศพนั้นมีอยู่จริงๆโดยเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องยอดฮิตเป็นอย่างมากนะครับในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเพราะในสงครามโลกครั้งที่2นะครับเชื่อว่ามีคนทำสบู่มาจากศพ โดยทำมาจากไขมันของมนุษย์จากค่ายกักกันของประเทศโปแลนด์ครับโดยเขาผลิตเป็นจำนวนมากและจัดจำหน่ายส่วนสาเหตุที่ทำให้ทหารเยอรมันนะครับจำเป็นต้องทำสบู่ใช้กันเองนั่นก็เพราะว่าเนื่องจากสภาวะสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละครับเกิดการขาดแคลนของใช้เป็นจำนวนมากส่วนวัตถุดิบสำหรับผลิตสบู่นั้นก็หาได้ยากสุดๆครับก่อนที่ทหารเยอรมันจะปิ๊งไอเดียค้นพบสบู่ที่ทำมาจากศพโดยใช้ชื่อว่า RIF ก่อนที่เขาจะผลิตและส่งกลับไปขายในประเทศเยอรมันในเวลาต่อมาแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับภายหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็แตกพ่ายไปแล้วนั้นทางเยอรมันก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องทั้งหมดว่าทางเราไม่ได้ผลิตสบู่จากศพแน่นอนนะเว้ย แต่ที่รู้ๆมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับไม่แน่ว่าสบู่ที่คุณใช้อยู่ทุกๆวันนี้อาจจะเป็นสบู่จากศพก็เป็นได้